อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ก็วันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ก็คงไม่ต่างกับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่พ้น อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตก วันเวลาที่ฟ้าจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ได้เจอเจอเจอ
เมื่อวันที่ต้องจะช้ำใจจากความผิดหวังใจ มันรักไม่จางหายเป็นธรรมดาที่เราต้องไว้วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป
ถ้าวันหนึ่งวันไหนใจเจ็บจนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่พ้นไป อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ก็วันเวลาที่ฟ้าจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารออยากกลัวเวลาที่ฟ้าไม่เป็นใจ อยากคิดว่ามันเป็นวันสุดท้ายน้ำตาที่ไหลยังมีวันจางหายหากไม่รู้สึกเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ โอ้ โอ้โอ้ และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู ทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็น ถึงความแตกต่าง วันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ เข้าใจ มันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ยอมเก็บไปใส่ใจ วันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้า รอ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับทับแก้ว
ใครที่ยังไม่ได้ปรบมือก็ปรบกันซะนะครับผม
ถ้าไม่เสียเวลาวันนี้เล่นประมาณ ยี่สิบห้า เพลงครับ เดี๋ยวไม่ฟัง
ยี่ห้าเพลง
สำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ห้อง สามสิบเก้า นะฮะ อ่าช่วยกันร้องด้วยกันใครร้องได้
ห้องสามเก้ามันออกอ่ะ
Now you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm flying.
Whatever you need is my peace. I feel you whisper across the sea. Keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh, ooh, ooh. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time you say goodbye, I wish we had one more kiss. I wait for you, I promise you, I will. Ooh, lucky I'm in love with my best friend. Lucky to Happy, where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky was in love is everywhere. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. From through to the soul and solid, through the sea, through the silence, where we meet. You hear the music, feel the air. I put the flower in your hair.
You're the breezy, you're the tree, you're so pretty, you're all I see. As I'm walking, standing around, you hold me right here, right now.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. To the shine, lucky I in love is everywhere. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
ขอบคุณมากครับ
ถอดแว่นหน่อยมองไม่เห็น
ตอนนี้เหลืออีกประมาณเจ็ดเพลงครับกลัวจะเล่นไม่ทัน เดี๋ยวเอามารวมกันแล้วกัน
แอะ เพลงนี้รวมกันน่าจะได้อายุครบ ยี่สิบ ปีพอดีฮะ
โอเค เอาละช่วยกันนะประมาณเจ็ดเพลง
ขอบคุณกองเชียร์ด้านข้างฮะ
I don't wanna see,
But you know I see,
I don't wanna see,
you know I see,
I don't wanna see,
you know I see.
I don't wanna see. Uh. สบายดีไหมจะไปที่ไหนเดินมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ พยายามคิดคิดสักเท่าไร เก่ากลับไปได้แค่คำถามเก่า ห่วงความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา I don't wanna see,
You know I see,
I don't wanna see,
you know I see.
I don't wanna see.
แค่เธอก็พอ
ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขออะไร แค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคน คนนี้
คนนี้นะเธอนะเธอ
มา บอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงที่เย็นสบายเมื่อยามเช้า เธอเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้ หัวใจเกิดจากเราสานต่อแบบไม่ต้องเพียงครั้งบ่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป
อ่าด้านขวา
หากในวันนั้น ไม่ใช่วันนี้ และวันพรุ่งนี้ ยังมาไม่เคยถึง หนึ่งวันที่ฝัน ยังเป็นแค่วันหนึ่ง ที่ทำได้แค่รอ ตัวฉันก็คงต้องรอต่อไป
อยากพบอีกครั้ง อยากพบอีกสักนาที อยากทำให้ดีกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ซึ่งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
One kiss for goodbye, one touch for the last time, just one more chance to be in your life. กับเธอว่าฉัน More love life brings tears to my eyes to realize another one for each other. อยากบอกว่ารัก รักเธอ แม้วันคืนลูเลยพ้นไป
มาวันคืนลูเลยพ้นไป
จะบอกเธอนะคนดี
อ่าเพลงสุดท้ายเดี๋ยวใครร้องได้ช่วยกันนะครับ แค่ท่อนเดียวแค่ท่อนเดียว
เชื่อฉันคนนี้
พูดว่าพร้อมกัน
Beautiful girl is over the world. I could be chasing over time would be wasted. They got nothing on you, baby.
There's nothing on you. They might say hi, they might say hey, but you shouldn't worry. This time what they say, can't say got nothing. On you. There's nothing on you.
อย่ามาแรปดีกว่าเอาเพลงหลายๆเพลงมา
แค่เธอก็พอแค่เธอก็พอ ไม่ขอไม่ขออะไร อยากจะรักรักเธอ ก็คิดถึงฉันสักครั้งจะได้ไหม ก็คิดถึงฉันแค่เพียงเบาๆจะจะได้ไหม
อยากจะฟังเซโลงังอยากจะฟังเซโลงังแต่ไม่มีเวลาจะร้องให้ฟังจะทำยังไงหมดเวลาแล้ว เพลงเปิดไปดังเพลงเปิดไปดังอ่ะสุดท้ายดีกว่า
อ่ะ
ไม่ว่าคุณจะมาเชียร์ทีมไหนนะครับเอาขอเสียงเชียร์ทีมอื่นดีกว่า ชูมือซ้ายขึ้นให้เราหน่อยครับ
เอาขอชูมือซ้ายหน่อยครับ
มือขวาครับผมมือขวา
มือขวาด้วยมือขวา
พร้อมกันพร้อมกัน
One two ปรบมือ
ปรบมือ ปรบมือให้กับพวกเรา
We say
ทีมอื่นด้วยอาร์มแชร์ด้วยทุกคนด้วย
We say goodbye. We say goodbye.
ปรบมือ ปรบมือ ปรบมือให้กับตัวเอง
Again.
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายขอเสียงปรบมือให้พวกเราไก่ผัดพริกอ่อนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะกับวงไก่ผัดพริกอ่อนนะคะจาก ฝั่งเพชรของเรานะคะเป็นวงสุดท้ายของฝั่งเพชรบุรีด้วยนะคะ
วันนี้เขามาเต็มนะคะ prop เยอะมากมีฝนตกมีหิมะมี
ใช่
ลมมีทุกอย่างเลยค่ะ
จัดเต็มทีเดียวเลยดี prop เยอะ
ไม่หยุดนะคะ
แถมที่สำคัญ แฟนคลับเยอะมากๆเลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ